It's Donald Duck hat.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ดิสนีย์แลนด์นะคะ นี่ นี่ อยู่นี่ดิสนีย์ซีไม่ใช่ดิสนีย์แลนด์นะ นี่ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เพิ่งมาถึงเลยนะ เพิ่งมาถึงเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันอ่าข้างในนะคะ นี่นะคะ เดินเข้ามาข้างในแล้ว ว้าว ว้าว สวยมากเลย
Sitting down.
ดูสิ สวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะ ล่าสุดเข้ามาแล้ว ไปเอา Fast Pass นะคะ ถ้าเกิดไม่เอาคือต่อคิวสองชั่วโมง ตอนนี้มาถึงนี่แปดโมงครึ่งนะคะ สองชั่วโมงไม่ไหวนะ แต่เล่นแต่ละอย่าง นี่เลยไปเอา Fast Pass นะคะ I hope they allow us to do many Fast Pass
I don't. I think you might only be allowed two.
too. นี่นะคะในอยู่ในโซนอ่า Mediterranean right?
Great.
Mediterranean นะคะ เมืองนะคะ สวยสวยเชียวดูสิ โอ้ยหนาวมาก วันนี้ไม่มีแดดเลยนะคะ ตอนเช้าคือฝนตกนะคะ ว่าแบบโปรยปลายอะ่ะ ดูสวยงามมาก ตอนนี้กำลังจะไปเล่นนู่นนะคะ เอ่อ Carol Tower นะคะ เป็นเครื่องเล่นโปรดของเนนะคะ เป็นแบบแนวปล่อยลงดิ่งลงดิ่งลงอะไรอย่างเงี้ยฮันนี่ลูก นี่นะคะถึงแล้วนี่ดู กำลังเดินเข้าไปแล้วนะคะนี่ สูงมาก เข้าไปแล้วนะคะ
いってらっしゃい。はい、いってらっしゃい。
อาริงาโตเข้ามาแล้วนะคะ อืม ดูคนต่อคิวทุกอย่างชั่วโมงหนึ่งอะ นี่นะคะ ค่ะ อยู่โซนอินเดียนาโจนเนาะ เจ๋งไหมอ่ะ
Ooh, scary. They make it look so lifelike.
I know. Woodies.
Wood tree, yeah, make it look wood. Oh,
<laughs>
transit steamer.
We should do that after.
Yeah, we'll do that after lunch. Slow ride.
ตอนนี้กำลังจะเดินไปตรงรถไฟตีลังกานะคะ เจ๋งนะคะ นี่ดูนี่ดิ ว้าว เจ๋งไหมอ่ะ เหมือน look like in Mexico, right?
Yeah.
นี่นะคะ นี่อยู่โซนอาลาดิน พวกแบบว่าอาหรับนิดนึงนะคะ ดูดิเจ๋งเนาะ ตกแต่งเหมือนจริงมากดูดิ ดูนี่ เหมือนไหมล่ะ มีแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ละหมาดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ สุเหร่าหรือใช่ไหมเออ สวยเนาะ ทำเอาบรรยากาศให้ดูนะคะ